สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า ยิ่งเราวิ่งตามหาความสุขจากสิ่งต่างๆ รอบตัว บางทีมันก็ยิ่งห่างไกลออกไป วันนี้เราเลยอยากจะชวนทุกคนมาลองเปลี่ยนมุมมองกันดูครับ เราจะออกเดินทางด้วยกันเพื่อค้นหาความสุขที่มันซ่อนอยู่ข้างใน ความสุขที่เกิดจากความสงบในใจของเราเองนี่แหละครับ คำถามที่ว่าชีวิตที่มีความสุขเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ฟังดูเหมือนเป็นคำถามง่าย ๆ นะครับ แต่คำตอบของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะต่างกันไปเลย วันนี้เราจะมาลองสำรวจหนึ่งในคำตอบที่ผมว่ามันลึกซึ้งมากๆ มาดูกันครับ คือคนส่วนใหญ่เลยนะครับ พอพูดถึงความสุขปุ๊บ ก็จะนึกถึงภาพแรกเลยคือชีวิตที่แบบไม่มีปัญหาอะไรเลย ทุกอย่างราบรื่นไปหมด แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึง ความสุขที่มันยั่งยืนจริงๆ เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนภาพที่สองมากกว่านะครับ นั่นก็คือชีวิตที่เรารู้วิธีทำให้ใจเราสงบได้ ถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับมรสุมหรือคลื่นลมอะไรในชีวิตก็ตาม ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงล่ะครับ จุดที่เราทำให้ใจสงบได้คำตอบก็คือ เราต้องมีเครื่องมือชิ้นแรกก่อนเลยครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ศิลปะแห่งการปล่อยวาง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันครับว่ามันคืออะไร ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า การปล่อยวางเนี่ยไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการยอมรับความจริงอย่างกล้าหาญตั้งหากยอมรับว่า เฮ้ย มันมีบางอย่างในชีวิตที่เราควบคุมไม่ได้จริง ๆ นะ และพอเรายอมรับตรงนี้ได้แล้วเนี่ย เราถึงจะเลือกวางภาระหนักๆในใจลงได้ เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจริง ๆ ใช่เลยครับ ย้ำอีกทีนะว่าประเด็นสำคัญมากๆก็คือ การปล่อยวางเนี่ยไม่ใช่การวิ่งหนีปัญหานะครับ แต่คือการหันหน้าไปเจอกับมันเลยเผชิญหน้ากับมันด้วยความเข้าใจและมีสติ ยอมรับว่าเราทำได้เต็มที่แค่ในส่วนที่เราควบคุมได้เท่านั้นแหละ ส่วนที่เหลือก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน แล้วจะเริ่มฝึกยังไงดีล่ะ เอาแบบง่ายๆก่อนเลย แต่ทรงพลังมากๆนะครับ ลองเริ่มจากสองอย่างนี้ดู อย่างแรกเลยคือ ปล่อยวางความคาดหวังลงบ้าง และอย่างที่สองคือปล่อยวางการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แค่สองอย่างนี้นะครับ เชื่อไหมว่าเราจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่า เออ ใจมันเบาขึ้นเยอะเลย มันโล่งขึ้นอย่างน่าแปลกใจเลยล่ะครับ แล้วพอใจของเรามันเบาลงแล้ว มันเหมือนมีที่ว่างเกิดขึ้นในใจครับ ที่ว่างตรงนี้แหละที่ทำให้เราเริ่มมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆ รอบตัว สิ่งที่เราอาจจะเคยมองข้ามไป ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นกาแฟหอมๆตอนเช้า หนังสือดีๆ สักเล่ม หรือแม้แต่แค่ช่วงเวลาเงียบๆกับตัวเอง สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือความสุขเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ในการใช้ชีวิตของเรา โอเค การปล่อยวางเนี่ยมันช่วยปลดเราจากภาระของอนาคต จากความคาดหวังต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่มันยังมีภาระอีกก้อนหนึ่งนะ ที่มาจากอดีต แล้วเครื่องมือที่จะมาช่วยเราจัดการกับภาระก้อนนี้ได้ก็คือ อิสระผ่านการให้อภัยค่ะ พอเราพูดคำว่าให้อภัยนะครับ ส่วนใหญ่จะนึกถึงการให้อภัยคนอื่นก่อนเลย แต่จริง ๆ แล้วขอบเขตของมันกว้างกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะรู้ไหมครับว่าบางทีการให้อภัยที่สำคัญที่สุด อาจจะเป็นการให้อภัยตัวเองนี่แหละ ให้กับความผิดพลาดในอดีต มันคือการฝึกฝนที่ปลดปล่อยเราทั้งจากภายนอก และปลดล็อกอะไรบางอย่างข้างในใจเราเองด้วย เขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะครับว่า การที่เรากอดความโกรธเอาไว้เนี่ย มันก็เหมือนเรากำถ่านร้อนๆไว้ในมือ สุดท้ายคนที่เจ็บที่สุดก็คือตัวเราเองนี่แหละ ดังนั้นการให้อภัยก็คือการที่เราตัดสินใจแบมือออก แล้ววางถ่านก้อนนั้นลงซะ ไม่ใช่เพื่อใครเลยนะครับ แต่เพื่อตัวเราเอง เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ทรมาน พอเราวางมันลงได้ ที่ว่างในใจมันก็จะเปิดออก แล้วความสุขก็จะเข้ามาแทนที่ได้เองครับ เอาละครับ พอเรามีทั้งเครื่องมือในการปล่อยวางจากเรื่องอนาคต แล้วก็มีพลังของการให้อภัยให้กับเรื่องในอดีต ทีนี้เราก็พร้อมแล้วครับ ที่จะเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของเรา นั่นก็คือการค้นพบความสุขที่แท้จริง จากข้างในใจเรานี่เอง ความสุขที่แท้จริง มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่หรือหวือหวาตื่นเต้นเสมอไปนะครับ แต่มันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกสงบสงบแบบนี้แหละ เป็นความสุขที่มันเรียบง่าย แต่ว่ามั่นคง ที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกพอใจในสิ่งที่เรามี ในวินาทีนี้ ณ ปัจจุบันขณะนี้เลย และนี่ก็คือแก่นแท้หรือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยครับ ความสุขที่แท้จริงเนี่ย มันประกอบไปด้วย 3 อย่างนี้เท่านั้นเอง 1 คือการรู้จักพอ 2 คือการรู้จักปล่อยวาง และ 3 คือการอยู่กับปัจจุบันขณะ มีสติอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ แล้วพอเราเอาหลักการง่ายๆ เหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มันไม่ใช่แค่การทำให้เรามีความสุขเป็นพักๆนะ แต่มันคือการสร้างรากฐานของชีวิตใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลย เป็นชีวิตที่มันสงบ มันงดงาม และมีความหมายอย่างแท้จริงในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตอยู่ และสุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็ย้อนกลับมาที่ตัวเราแต่ละคนแล้วล่ะครับ อยากให้ลองกลับไปถามใจตัวเองดูเบาๆว่าสำหรับเราแล้วความสุขที่เรียบง่ายของชีวิตเนี่ย มันหน้าตาเป็นแบบไหนกันนะ ก็หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ให้แต่ละคนได้ออกเดินทางค้นหาคำตอบนั้น ในเส้นทางของตัวเองนะครับ